ช่วง Franchise ขายดี สนับสนุนโดย Franchise ขายดีมารุวัฟเฟิลที่สุดของวัฟเฟิลฮ่องกง สูตรกรอบนอกนุ่มใน หอมอร่อย มีหลายแพ็กเกจให้เลือก Franchise ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมเปิดร้านได้ทันที แถมฟรีแป้งวัฟเฟิลสามารถทำได้ สามร้อย ชิ้น ขนมอร่อย packaging โดดเด่น น่ารัก กำไรมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจ Franchise โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ สอง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด
Worldwide Coffee ศูนย์รวมธุรกิจกาแฟครบวงจร เป็นผู้นำและตัวแทนจัดจำหน่ายเครื่องชงกาแฟแบรนด์ชั้นนำระดับโลก ในราคาเริ่มต้นเปิดร้านเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถึง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท บริษัทของเราดูแลร้านค้าขนาดเล็ก ขนาดกลาง และขนาดใหญ่มากกว่า หนึ่งพัน สาขาทั่วประเทศ อีกทั้งยังมีวัตถุดิบ เช่น เมล็ดกาแฟ ใบชาเขียว ใบชาไทย โกโก้ ดาร์กช็อกโกแลต สนใจโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก เจ็ด หก เจ็ด เจ็ด หก
สิบ อย่างจำเป็นที่เราต้องมีในภาวะโควิด สิบเก้า ระบาดหนัก การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ดูท่าจะเป็นเรื่องที่ควบคุมได้ยากมากขึ้นทุกที และคาดว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นในอีกหลายจังหวัดที่เกิดมาจากการเดินทางกลับภูมิลำเนา ทั้งที่ภาครัฐประกาศให้งดเดินทาง แต่คนส่วนใหญ่ก็ยังรั้นที่จะเดินทาง เมื่อสถานการณ์เริ่มไม่ดี เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter ก็ขอแนะนำ สิบ สินค้าที่เราจำเป็นต้องมีในภาวะโควิด สิบเก้า ระบาดหนัก ที่มีการวิเคราะห์ต่อไปอีกว่า คนไทยจะมีภาระค่าใช้จ่ายในการป้องกัน และดูแลสุขภาพผ่านการซื้อสินค้าต่างๆ คิดเป็นเงินรวมก็ราวๆ สองพันสองร้อย ล้านบาทไปจนถึง สองพันห้าร้อย ล้านบาทเลยล่ะค่ะ หนึ่ง หน้ากากอนามัย ข้อมูลจากตลาดออนไลน์ระบุว่ามีความต้องการหน้ากากอนามัยเพิ่มสูงถึง สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับตอนฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในช่วงแรก เมื่อปี สองพันสิบเก้า พบว่าปัจจุบันมียอดคลิกที่สูงกว่า รวมทั้งราคาก็เพิ่มสูงขึ้นเท่าตัว หน้ากากอนามัย หนึ่ง กล่องบรรจุ ห้าสิบ ชิ้น จากราคาอยู่ที่ สี่สิบหก บาท แต่ราคาในปัจจุบันมีราคาสูงถึง แปดร้อย บาท ไปจนถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อกล่องทำให้ราคาหน้ากากอนามัยออนไลน์พุ่งถึง สิบ เท่า เมื่อราคาถูกปั่นและเพิ่มสูงขึ้นถึงชิ้นละ สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบ บาท ทำให้รัฐบาลออกประกาศให้หน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม ให้ขายในราคาไม่เกิน สองบาทห้าสิบ สตางค์ แต่อย่างไรหน้ากากอนามัยก็เป็นสินค้าสำคัญ และจำเป็นที่ต้องมีในยุคนี้ค่ะ สอง เจลล้างมือจากที่ไม่เคยสนใจเรื่องเจลล้างมือ ปรากฏว่าในโลกออนไลน์มียอดคลิกสูงที่สุดมากถึง แปด พันเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบแปด ตัวเลขที่เยอะๆนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าหากไม่มีสถานการณ์เรื่องโควิด สิบเก้า เจลล้างมือจะเป็นไอเทมที่เราไม่เคยนึกถึง ส่วนใหญ่ก็จะเจอแถวโรงพยาบาล คลินิก ไม่มีใครซื้อแล้วพกติดตัว ซึ่งการแพร่ระบาดนี้ก็ทำให้เจลล้างมือเป็นสินค้ายอดฮิตที่ต้องมีติดกระเป๋า และเป็นสินค้าที่มีความต้องการมาก ถึงกับที่ต้องประกาศให้เป็นสินค้าควบคุมกันเลยทีเดียวค่ะ สาม แอลกอฮอล์เจลพวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับแอลกอฮอล์เจล ถือเป็นอุปกรณ์ฆ่าเชื้อที่สำคัญมากๆ ในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มีตัวเลขของยอดการซื้อในออนไลน์ที่เพิ่มสูงขึ้นมากถึง ห้าพันเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่าสูงพอๆกับเจลล้างมือเลยค่ะ และแน่นอนว่าแอลกอฮอล์ก็เป็นสินค้าควบคุมที่ป้องกันไม่ให้มีการกักตุนและขายเกินราคา รวมถึงได้มีบทระวางโทษสำหรับการขายเกินราคาและกักตุนในยามวิกฤตเช่นนี้ด้วย สี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเมื่อคนไม่กล้าออกจากบ้าน อาหารที่สามารถเก็บไว้ได้นานและเหมาะแก่การกักตุน ก็ต้องยกให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือมาม่าที่มียอดการซื้อออนไลน์เพิ่มขึ้น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ และจากคำสั่งปิดชั่วคราวสถานที่ ยี่สิบหก แห่งในกรุงเทพ และเขตปริมณฑล รวมถึงห้างสรรพสินค้าหลายแห่งทำให้ประชาชนแตกตื่นกักตุนอาหาร ไปสำรวจตามห้างจะพบว่าชั้นวางบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปว่างเปล่ากันเลยในตอนนี้ค่ะ ห้า ปลากระป๋องข้อมูลจากยอดตลาดออนไลน์พบว่าปลากระป๋องมียอดคลิกเพิ่มขึ้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบแปด แม้จะไม่ได้เป็นตัวเลขที่สูง แต่ก็มีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ และที่ชัดเจนคือปลากระป๋องเป็นอาหารที่เก็บไว้ได้นาน หลายคนเลือกที่จะกักตุนและซื้อปลากระป๋องเอาไว้ในยามฉุกเฉิน ดูได้จากคำสั่งปิดชั่วคราวที่ให้ปิดสถานที่ต่างๆ เพิ่มอีก ยี่สิบหก แห่ง เกิดภาวะการกักตุนสินค้าของประชาชน และปลากระป๋องก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่หายากมากในตอนนี้ด้วยค่ะ หก น้ำดื่ม สินค้าพวกอาหารแห้ง น้ำดื่มตอนนี้ขายดีมาก สังเกตว่าบรรดาร้านขายน้ำบรรจุขวดที่ขายแพ็คละ สามสิบถึงสามสิบห้า บาท ตอนนี้ผลิตสินค้ากันแทบไม่ทัน เพราะคนมีความต้องการกักตุนน้ำดื่มเผื่อกรณีฉุกเฉิน จากที่ก่อนหน้านี้มีคำสั่งปิดชั่วคราวห้างสรรพสินค้า และยังไม่เป็นที่แน่ชัดว่าในช่วงเวลาถัดไป อัตราความรุนแรงของการแพร่ระบาดจะมากแค่ไหน หากต้องมีการสั่งปิดกรุงเทพหรืองดประชาชนออกจากบ้านเหมือนในต่างประเทศ จะยิ่งทำให้น้ำดื่มเป็นที่ต้องการมากขึ้นอีกค่ะ เจ็ด ข้าวสาร คนไทยยังไงก็ต้องกินข้าว ต่อให้ไม่มีอะไรยังไงก็ต้องมีข้าวสารกรอกหม้อ ดังนั้นข้าวสารจึงเป็นอีกสินค้าที่ขายดี ชนิดที่ว่ายอดขายพุ่งถล่มทลาย ในภาวะที่หลายอย่างยังไม่คลี่คลาย สถานการณ์แพร่ระบาดยังไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ แบบไหนและอย่างไร ตอนนี้หลายคนก็เลือกกักตุนข้าวสาร หากเกิดกรณีเร่งด่วนออกจากบ้านไม่ได้จริงๆ อย่างน้อยก็ยังพอมีข้าวกินไม่ต้องลำบากค่ะ แปด อุปกรณ์ทำความสะอาด สินค้าจำพวกไม้ถูพื้น ผงซักฟอก น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างห้องน้ำ และสำลี สิ่งเหล่านี้ประชาชนก็มีความต้องการมาก จากเหตุการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้หลายคนได้หันมาสนใจเรื่องความสะอาดของตัวเอง เสื้อผ้า และบริเวณโดยรอบที่พักมากขึ้น และหากสถานการณ์รุนแรงมากขึ้น เชื่อว่าหลายคนจะยิ่งรักความสะอาดมากขึ้น ส่งผลให้สินค้าเหล่านี้มียอดขายพุ่งพรวดอีกหลายเท่าตัวเช่นกันค่ะ เก้า ของใช้ส่วนตัวของผู้หญิง ถ้าเราเป็นผู้ชายคงไม่เข้าใจว่าของใช้ส่วนตัวของผู้หญิงสำคัญแค่ไหน โดยเฉพาะยกทรง ผ้าอนามัยเหล่านี้ก็เป็นสินค้าที่จำเป็นต้องมี และคุณผู้หญิงหลายคนที่ต้องกักตัวอยู่บ้าน ก็เลือกที่จะกักตุนสินค้าเหล่านี้เอาไว้ เพราะเป็นสินค้าที่ต้องใช้ และหากถึงเวลาจำเป็นแล้วสินค้าขาดตลาด หากไม่มีของเหล่านี้ใช้ ก็จะเป็นความลำบากอย่างสูงสุดของผู้หญิงทั้งหลายเลยล่ะค่ะ สิบ ทิชชู่ ไม่น่าเชื่อว่ากระดาษชำระก็จะติดโผของใช้จำเป็น และไม่ใช่แค่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ แม้แต่ในต่างประเทศก็ขาดแคลนกระดาษชำระ ถึงกับที่บางประเทศต้องออกกฎหมายเด็ดขาดจัดการกับคนที่กักตุนกระดาษชำระ หรือแม้แต่ในอเมริกาที่กระดาษชำระขาดตลาด คนจึงแห่ไปซื้อสายฉีดก้นมาทดแทน ทำให้รายได้เพิ่มขึ้นกว่า สิบ เท่าตัว ซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงคำว่าสินค้าจำเป็นได้เป็นอย่างดีเลยค่ะและนอกจากสินค้าเหล่านี้ พวกยารักษาโรคก็เป็นสิ่งสำคัญ และจำเป็นที่ประชาชนมีกักตุน และหากสถานการณ์ยังไม่คลี่คลาย จะมีสินค้าอีกหลายอย่างที่ขาดตลาด เพราะการกักตุนของประชาชนถือเป็นอีกหนึ่งผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้ได้แต่หาทางรับมือ และแก้ปัญหาเฉพาะกันได้เท่านั้นค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ